สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนเรียนภาษาไทยกับคุณครูแพรวา จะพานักเรียนไปฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มต้นอ่านชุดที่ 1 พร้อมกันเลยนะคะ แบบฝึกอ่านและเขียนคำศัพท์ ชุดที่ 1 1. กำไล 2. ชมรม 3. อัญชัน 4. เพชร 5. ดอกเบี้ย 6. ป้องกัน 7. ไข่เจียว 8. ม้านั่ง 9. วันพระ 10. ประกวด 11. ส่งเสริม 12. สร้อยคอ 13. หรูหรา 14. หงุดหงิด 15. หนีไป 16. กระตือรือร้น 17. กิจกรรม 18. บันเทิง 19. กรรไกร และคำสุดท้ายคำที่ 20 เทพารักษ์ ชุดที่ 2 1. ละเมาะ 2. งดงาม 3. ทวีป 4. เกษตร 5. เก้าอี้ 6. ไก่แจ้ 7. ขั้นตอน 8. วิ่งเร็ว 9. กองกลาง 10. กะเพรา 11. ต้นไทร 12. นกอินทรี 13. หลงใหล 14. ในหลวง 15. ผู้ใหญ่ 16. สะดวก 17. สบาย 18. บันทึก 19. จัดสรร และคำสุดท้ายคำที่ 20 วันเสาร์ ชุดที่ 3 1. ลำตัว 2. มันแกว 3. สูตรคูณ 4. บุรุษ 5. ก๋วยเตี๋ยว 6. โต๊ะจีน 7. สีส้ม 8. ชุ่มชื้น 9. ตรากตรำ 10. มือขวา 11. รับทราบ 12. ต้นพุทรา 13. ดายหญ้า 14. หวานแหวว 15. ถนน 16. ธุระ 17. พลังงาน 18. บันได 19. พรรษา และคำสุดท้ายคำที่ 20 รถยนต์ ชุดที่ 4 1. คัดแยก 2. อดทน 3. สุภาพ 4. สาเหตุ 5. การบ้าน 6. แจ่มใส 7. สอดไส้ 8. นักร้อง 9. เปลี่ยนแปลง 10. ควายขวิด 11. หาดทราย 12. จริงจัง 13. ถวาย 14. ขนุน 15. ขนม 16. ระบาย 17. กติกา 18. บันดาล 19. มัญญาต และคำที่ 20 พระสงฆ์ ชุดที่ 5 1. ตักเตือน 2. ป่าชายเลน 3. ยาพิษ 4. ประกาศ 5. ป่าไม้ 6. เอ่ยอ้าง 7. เสื้อผ้า 8. ซ่อมแซม 9. น่ากลัว 10. ปรับปรุง 11. โศกเศร้า 12. ทรุดโทรม 13. ฉลาด 14. ฉลอง 15. จมูก 16. ประตู 17. ทยอย 18. บรรลือ 19. จรรยา และคำสุดท้ายแล้วค่ะ คำที่ 20 โทรทัศน์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านทันคุณครูไหมคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะลูกจะได้อ่านได้คล่องแคล่วนะคะ และเวลาอ่านตัวรอเรืออย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะลูก อ่านให้ชัดเจนค่ะ นอกจากอ่านแล้วนะคะ หนูต้องฝึกเขียนคำศัพท์ด้วยค่ะ จะได้เขียนคำศัพท์ได้ถูกต้องนะคะ โดยการเขียนคำศัพท์ คุณครูจะขอให้นักเรียนเขียนทั้งหมด 5 ชุดนะคะ พร้อมทั้งเลือกนำคำในแต่ละชุดคำมา 3 คำ เลือกมาแต่งประโยคให้ได้ใจความ ดังตัวอย่างที่คุณครูได้ขึ้นไว้ให้นะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกเราต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันละ 1 ชุดพอแล้วนะคะลูกวันละ 1 ชุดนะคะ ดังนั้นในอาทิตย์นี้ 5 วันก็จะเสร็จ 5 ชุดพอดีนะคะ ชุดที่ 1 ลูกก็เขียนไล่เรียงไปตั้งแต่คำที่ 1 จนถึงคำที่ 20 นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกนำคำมาแต่งประโยค เลือกมา 3 คำ หนูจะเอาคำไหนก็ได้ แล้วแต่ใจที่หนูชอบนำมาทำอะไรลูก นำมาแต่งประโยคให้ได้ใจความนะคะ แบบตัวอย่างที่คุณครูขึ้นไว้ทำแบบนี้เลยค่ะ จะใช้สมุดหรือกระดาษรายงานก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครใช้กระดาษรายงานก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่ทำใส่สมุดก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ใส่หน้าปกจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมเขียนให้สวยด้วยนะคะ ตัวบรรจง ตัวเต็มบรรทัดค่ะ บ๊ายบาย